สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนไม่ได้มา สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งจริงๆมันเกินแล้วแหละ ก็อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของที่เป็นกรดไหลย้อนน้อยที่หายไวๆดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยเลยครับว่า วิธีไหนพฤติกรรมไหนยาตัวไหนอาหารตัวไหนเนี่ยถึงสามารถบรรเทาอาการแล้วก็รักษากรดไหลย้อนได้ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าผมก็ไม่ใช่หมอนะ ผมก็เป็นคนไข้เหมือนกัน แต่วิธีเนี่ยพอผมลองทำตามนะ อาการกรดไหลย้อนอ่ะมันดีขึ้นจริงๆครับผม คืออย่างอย่างแรกอ่ะที่ผมเป็นกรดไหลย้อนอ่ะผมเริ่มมาจากเป็นกรดไหลย้อนขึ้นคอเนาะ แล้วก็ลองทำ ลองแก้พฤติกรรมเนี่ยแค่สองพฤติกรรมเนี่ยมันก็ทำให้การกรดไหลย้อนของผมดีขึ้นจริงๆ อย่างแรกนะครับผม หลังจากกินข้าวเนี่ย ไม่เอนตัวลงนอนภายในประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับผม คือคุณหมอเขาก็แนะนำผมมานะ ผมก็ไปถามคุณหมอว่าสามชั่วโมงไม่ได้หรอ แบบ แบบไม่เอนตัวลงนอนอะไรเงี้ย คุณหมอบอกไม่ได้ คุณหมอแบบให้สี่ชั่วโมงเลย คือกินข้าวเสร็จอะห้ามเอนตัวลงนอน ให้นั่งอะ ให้นั่งหรือว่าให้ยืนให้ทำอะไรก็ได้ แต่ขออย่าให้เอนตัวลงนอนอะประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะ แต่คุณหมอบอกว่าสี่ชั่วโมง ในเน็ตทั่วไปอะบอกว่าสามชั่วโมงใช่ไหมแต่ว่าคุณหมอผมบอกว่าสี่ชั่วโมง คือ ผมก็แบบทำตามมันนะ เพราะปกติอะที่ผมเป็นกรดไหลย้อนได้เพราะผมกินแล้วก็ชอบนอนเลยไง ที่ทำงานผมอะ จะมีโซฟาให้พนักงานไปนอนได้อะผมกินข้าวเสร็จก็นอนเลย สมัยเรียนผมกินข้าวเสร็จผมก็นอนเลย อืม นั่นแหละ คงกลายเป็นแบบตามมาด้วยอาการกรดไหลย้อนนี่แหละ ผมเชื่อว่าแค่พฤติกรรมเนี่ย กินข้าวเสร็จแล้วไม่เอนตัวลงนอน ไม่พิงตัวลงนอนเนี่ย อาการมันจะดีขึ้นเลย อ่ะ คือดีขึ้นนะครับผมไม่ใช่รักษาหายนะ แต่ถ้าทำได้แบบเป็นเดือนอ่ะ ผมว่าอาการ อาจจะรักษาหายเลยด้วยซ้ำ อย่างที่สองนะครับผม ไม่กินมื้อดึกครับผม ปกติผมชอบดู Netflix ดูหนังเนี่ย ดูไปแล้วก็กินเลไป สามสี่ ทุ่มเนี่ย เออ ไอ้คือเรากินมื้อดึกอ่ะ เรากินเสร็จอ่ะ มันก็ไม่ต่างจากข้อแรกนะผม นั่นคือ ไปนอน กินมื้อดึกกินเสร็จแล้วก็นอนไง มันก็ไม่ต่างกับข้อแรกผม พอนอนเนี่ย มันก็ทำให้กรดอ่ะ ไหลมาที่อก ถ้ามันไหลมาที่คออีกก็จะเป็นกรดไหลย้อนขึ้นคอ ไหลมาที่อกมันก็จะเราแสบ แสบอก ระคายอกใช่ไหม ไม่ระคายอกไหม แต่ถ้าขึ้นมาที่คอมันก็มีแบบอาการแบบแสบคอ ระคายคอเนาะ แบบมันก็ไม่ต่างอะไรกับข้อแรกเลยครับผม ดังนั้นแค่สองพฤติกรรมนะ ไม่เอนตัวลงนอน ภายในสี่ชั่วโมงหลังกินข้าวเสร็จ สอง แค่ไม่กินมื้อดึก ลองทำแบบเนี้ยจริงจังอะแค่สองอาทิตย์อะผมคิดว่าอาการก็ดีขึ้นแน่นอนครับผม ผมไม่ใช่หมอ ผมเองก็เป็นแค่คนไข้เหมือนกัน แต่ผมมาแนะนำวิธีนะผม แค่สองวิธี ลองกลับไปใช้ดูครับผม ขอบคุณมากครับ